มาครับเพื่อนๆพี่ๆ วันนี้มาชม ปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดกัน อ่าชม นี่ ภาพวาด ว่านนี้แห้งนะครับแห้ง นี่ เม็ดขาว ดำแดง ในบันทึกท่านอนันต์ได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่าต้อง เป็นแร่สะเก็ดดาว ที่แปะอยู่ข้างหลัง ขององค์ท่านนะครับ เพราะการปลอมแปลงปู่ทวด สองสี่เก้าเจ็ดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย มีการปลอมทำขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นแร่อย่างอื่นน่าจะไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นแร่สะเก็ดดาว นี่ สีดำ ดำใสนะครับนี่ เรามาดู แร่สะเก็ดดาวกันนะครับ หาซื้อได้ตาม เว็บทั่วไปนะครับแร่สะเก็ดดาว ต่างประเทศเขาเรียกเทคไทนะครับ ของไทยเป็นสีดำต่างประเทศจะเป็นสีเขียวสีเหลืองนะครับ คนเล่นแร่เล่นหินจะรู้ เมื่อนำสะเก็ดดาวตัวนี้ ไปบดหรือตำละเอียด แตกออกมาจะเป็นสะเก็ดแก้วใสนะครับนี่ ใส นี่ ครับ นี่คือแร่สะเก็ดดาวหรืออุลกมณี หรือทางเหนือเรียกว่าแก้วข้าว หรือ คดปวกดำ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับแต่ ทางต่างประเทศเขาเรียกเทคไท นี่ สีดำ ที่ต่างประเทศจะเป็นสีสีเหลืองเขียว เนี่ยรอยแตก ดูนะครับนี่ นี่แหละครับที่นำไปแปะที่หลังปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด นี่แหละครับ นี่ ท่านอนันต์ให้สังเกตตรงนี้ถึงจะแยก ได้ว่าของเทียมเลียนแบบ นั้นมีอยู่มากนะครับ นี่ นี่ก็อีก อันหนึ่งนะครับ ดูหลุม หาซื้อได้นะครับ ตามเว็บทั่วไป แต่ก็น่าจะ ราคาประมาณพันหนึ่งนี่แหละครับ พันหนึ่งเจ็ดแปดร้อย เนี่ยไอ้แร่สะเก็ดดาวนะครับ เรามาชมหลวงปู่ทวดกันครับ นี่ อืม นี่แหละครับ กรณีศึกษา เนี่ยเม็ดแดงเม็ดขาว ว่านต้องแห้งนะครับ เนี่ยว่าน ดินกากยักษ์ เนี่ยเป็นสะเก็ด เนี่ยสะเก็ด สะเก็ดดาวนะครับ แร่สะเก็ดดาว อุลกมณี จิมเซียว เหล็กไหลคดปวกดำ แก้วข้าวอะไรก็เรียกได้นะครับเนี่ย ไม่ใช่แร่ไพไลท์นะครับ ไม่ใช่ทองคนโง่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่นิลนะครับ ต้องเป็นสะเก็ดดาว กล้องก็ไม่ชัดเท่าไหร่ นี่ นี่มาชมองค์นี้สวยครับนี่ปู่ทวด โอ้โห กว่าจะหามาได้นี่ ยากเหมือนกันนะครับ มาดูเนื้อกัน ซอกคอเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ นี่ครับแร่ สะเก็ดดาวปู่ทวดจะเก่าแค่ไหน ก็ช่างนะครับถ้าไม่ใช่ แร่สะเก็ดดาวแปะหลัง ท่านอนันต์กล่าวไว้อย่างชัดเจน ในโหนกระแสไปดูได้นะครับนี่ในบันทึกของท่าน ไปแคปมาดูได้นะครับรู้ก่อนเก็บก่อน นี่ ใช้นิ้วแปะไว้เนี่ยตรงนี้ นี่ครับ สุดยอดพุทธคุณปู่ทวด ครับ องค์เท่ากันนะครับ เท่ากันอยู่ในกรอบมัน แลดูใหญ่ เท่ากันครับ ปิดท้ายด้วยพ่อเงิน องค์นี้เหลืองทองเลยนะครับเหลืองเหลืองทองเลยครับ ทองขึ้นเลยนะครับ ดูนี้ นี่เป็นไงซี่โครง โอ้โห โอ้โหซี่โครง ชายจีวร เป็นเส้นเลยนะครับนี่ มีสร้อยสังวาลด้วยองค์นี้ ออกไซด์ขึ้น รับรองอายุเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ชมศึกษากันไปครับ อ่า นี่ นี่ อืม ดู ดูข้างหลัง นี่ข้างหลัง นี่ โอ้ย เป็นเส้นเลยนะครับ ชมตรงนี้ก่อน